สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกแปด ครับ แม่ แม่นี้เป็นลูกสาว แดงเวหาแลมผาดคู่เกิดเสกสรรนะครับ ก็ผสมมาดำ ได้มาห้าตัวนะครับ ก็ ไข่ประมาณเก้า เก้าฟอง มีเชื้อแค่ ห้าฟองก็ออกห้า ห้าฟอง ออกห้าตัวนะครับ ชุดนี้ก็มีจับจองกันมาล้นนะครับ ชุดนี้ล้น มาดำแดงเวหานี่ล้นนะครับ ก็ ท่านที่จองทีหลังก็คงจะได้คิวถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวปล่อยนะครับ ปล่อย ให้ออกหากินตามธรรมชาติเขานะครับ ลูกสาวเยยลานะครับ แม่นี้ผสมกับมะดำนะครับ เช้านี้ผมแตะหลังดูเห็นเขานิ่งๆนะครับ ก็เลยผสมไปก่อนกับมะดำนะครับ สลับกับเจ้าเทาทันใจนะครับ ชุดก่อนผสมเจ้าเทาทันใจได้มา ตอนนี้เหลืออยู่สามตัวนะครับ เหลืออยู่สามตัว นี่หลานไก่ทองนะครับ ผู้เกิดเขากกไข่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่สู้ เอ่อไก่เลยนะครับ แต่สู้ตัวเมียละนะครับ แต่ยังไม่สู้ไก่ตัวผู้นะครับ ผู้เกิดเขา ไวจังนะครับ ชุดนี้ผมไม่รู้วันเกิดนะ มีกิ๊บปีกอยู่นะครับ แต่ไม่รู้วันเกิด ผู้เกิดเขา กกไข่สิบเอ็ดฟองกับมะดำนะ ผสมมะดำมีจองอยู่ สองสามท่านนะครับ ชุดนี้เป็นหลานพายุ นะครับ เป็นหลานพายุหมุนวันใหม่ไทเป นะครับ พ่อเขาเป็นพายุหมุนวันใหม่ไทเปผสมกับ แม่สายแดงเวหา แดงเวหา เยียพยัคฆ์เสือดำหงแดงซูเปอร์เอนะครับ เก็บไว้คู่ เก็บไว้ทำสายนะครับ นี่ลูกเจ้ามะดำหลานขาวห้าพลัง นี่ลูกแม่นำโชคนะครับ ลูกแม่นำโชค ลูกแบงค์พยัคฆ์การ ตัวนี้ไก่ที่ผมผลิตขึ้นมาเองนะครับ สองตัวนี้ ก็ตัวนี้เป็นลูกเจ้าสาวลมหลวง ปืนลมมหานครนะครับ สายพ่อ สายแม่เป็นมะเหล็กมหานคร เก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับ เห็นเขาเตะ กับตัวเมียแล้วนะครับ เป็นไก่หยิบหน้าหงอนตีดี มีแข้งหน้าเยอะนะครับ ก็แม่มหานครก็เป็นมาเหล็กมหานคร ก็เก็บไว้ทำสายนะครับ แม่นี้ ผสมมาดำ รอบสุดท้ายนี้ผสมกับเจ้าเทาทันใจนะครับ ได้มา เก้าตัวนะครับ แม่มหานคร เดี๋ยวรอโตเปิดแบ่งนะครับ ลูกเจ้าเทาทันใจ ตัวนี้เป็นชั้นหลาน ชั้นหลานเอ่อแม่นำโชคนะครับเป็นลูกของตัวเมื่อกี้นี้นะครับเป็นลูกสองโลสี่แล้วนะครับ สองโลสี่นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นไก่หนุ่มนะครับ ทำเนื้อทำตัวนะครับ ปีกยังไม่สุดนะครับเหลือข้างละเส้นสองเส้น ตัวนี้เป็นลูกมาดำนะครับมาดำแดงเวหาแลมพาร์ดนะครับตัวดำเมื่อกี้นะครับแม่ตัวดำเมื่อกี้ ตัวนี้คุณพี่ที่กรุงเทพนะครับเขาส่งมาให้ผม ลองลองทำเนื้อทำตัว เป็นนักกีฬาดูนะครับก็ ตอนนี้ ทางเหนือเรียกจามนะครับจามไปสิบสามนาที จามไปสิบสามนาทีแล้วก็เมื่อวัน อาทิตย์นะครับเมื่อวันอาทิตย์ก็นวมไปหนึ่งอันนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแข้งหน้าเยอะมากนะครับแข้งหน้าจัด แข้งหน้าจัดลูกมาดำนะครับ เจ้ามาดำนะครับตอนนี้ก็ผสมกับ ตัวเมียอยู่สองตัวนะครับ นี่ครับ เป็นลูกเจ้าสาลมหลวงกับแม่ ม้าแก้วนะครับม้าเหล็กปืนกลนะครับตัวนี้เป็นลูกเจ้าสาลมหลวงปืนลมมหานครนะครับพ่อเขา สายแม่เป็นม้าเหล็กปืนกล แม่เขาแบ่งไปราชบุรีแล้วนะครับ ก็น่าจะหารังไข่นะครับ ไข่ที่อยู่ในข้างในเป็นไข่หลอกนะครับเขียนเครื่องหมายไว้แล้วนะครับ แม่แดงสี่สองนะครับเทาฟัดเทาฟัดปืนลม เทาฟัดปืนลม ห้าตัวนะครับ ลูก ลูกมาดำ ลูกมาดำเอ่อ หลานเขาห้าพลังนะครับ ไข่ใบที่สองแล้วแต่เมื่อวานเขาทำแตกนะครับเหลือแค่ใบเดียวนะครับผสมกับเจ้าสาลมหลวงนะเอ้ยเจ้าเทาทันใจนะผสมเจ้าเทาทันใจนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวเปิดจองนะครับ เปิดจอง นี่ครับไข่ไข่เมื่อวานทำแตกไปฟองนึงนะครับ เจ้าเทาทันใจตอนนี้ก็ผสมกับลูกสาวมาดำนะครับ ผสมลูกสาวมาดำนี่ ตัวนี้ก็เป็นลูกสาวมาดำเทานิวเยียนะครับไข่สองฟองแล้วนะครับ นี่ลูกแม่นำโชคนะครับชุดนี้มีจับจองกันหมดละรอส่งนะครับส่งวันศุกร์ หนึ่งคู่นะครับส่งวันศุกร์หนึ่งคู่แล้วก็ ต้นเดือนหนึ่งคู่นะครับ นี่ลูกสาวโจฮานนะครับลูกสาวโจฮานผสมกับเจ้าเทาทันใจนะครับ เจ้าทันใจเป็นไก่ที่แข้งหน้าน้อยนะครับก็เลยต้องผสมกับตัวเมียที่มีแข้งหน้าเยอะๆนะครับ มาดำก็ผสมตอนนี้ผสมกับตัวเมื่อกี้นี้นะครับลูกเจ้าสาลมหลวงตัวนี้ก็ลูกเจ้าสาลมหลวงเหมือนกันนะครับแต่เป็นลูกเจ้าสาลมหลวงกับ ลูกสาวโจฮานก็คือลูกแม่นี้นะครับ เอาปืนลมมหานครผสมกับลูกสาวไอ้ลูกสาวโจฮานนะครับก็ได้ตัวเมื่อกี้มานะครับส่วนชุดนี้เป็นลูกของเจ้าเทาทันใจ ครับโจฮานก็เป็นไก่ที่มีแข้งหน้าอยู่แล้วนะครับ โจฮานแดงมัดสั่งนะครับ แม่นี้ โจฮานแดงมัดสั่งแดงเวหา แล้วก็ เอ็ม สิบหก นะครับอยู่ในสายเลือดนี้ เอ่อชั้นหลานโจฮานก็ไข่ ไข่ห้าฟองแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหลานไก่ทองนะครับไก่ทองคฤหาสน์เรือรบ ถุงเงินฟ้าสถานนะครับ ก็มาผสมกับม้าดำ ก็กกไข่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้ห้าวันแล้ว เดี๋ยววันที่สิ้นเดือนนะครับตรวจเช็คไข่ดูนะครับ สิบเอ็ดฟอง อันนี้เป็นหลาน หลานพายุนะครับ เป็นพายุหมุนวันใหม่ไทเปผสมกับลูกสาวมาดำก็เก็บไว้สามตัวนะครับ เป็นหวัดนะครับตัวผู้ ฉีดยาแล้วยังไม่หายนะครับ เดี๋ยวคงไปเอายาตัวใหม่มานะครับ ไก่สาว รุ่น สามสี่ เดือนนะครับก็ มีแบ่งอยู่หนึ่งคู่นะครับมีแบ่งอยู่หนึ่งคู่ คือตัวนี้นะครับเป็น เป็นลูกสาวมาดำนะครับมาดำเสือฟงเสือฟงเหนือ บิ๊กกัปนะครับแม่นี้ นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง นี่ครับตัว ตัวอยู่บนเนี่ย ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลูกสาวมาดำนะครับเป็นเสือฟงเหนือปืนลมนะครับ มีอยู่คู่นึงนะครับใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ส่วนตัวผู้ก็ไม่มีแบ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นมาดำเสือฟงบิ๊กกัปนะครับเก็บไว้ตัวนึง ส่วนสองตัวใหญ่นี่เป็น มาดำเยยลานะครับ ก็อาจจะเก็บไว้ทำสายนะครับต่อไปเพราะว่ามาดำก็เริ่มมีอายุแล้วนะครับเข้าปีที่สามแล้วนะครับมาดำนี่ ผมยังเพิ่งเก็บนะผมเพิ่งเก็บลูกมาดำไว้นะครับ เข้าปีที่สามแล้วนะครับ ก็ลูกๆเขาก็ตอนนี้เริ่มนะครับเริ่มมีผลงานนะครับเริ่มมีผลงาน นะครับบางส่วนก็เอาไปทำสายนะครับส่วนใหญ่จะไปทำ ลูกของเขาเอาไปทำพ่อพันธุ์ต่อนะครับเพราะเป็นไก่ที่มีแข้งหน้าเยอะนะครับ หลายๆท่านก็ ตรวจเช็คดีดูแล้วนะครับตรวจเช็คเสร็จก็เอาไปเป็นพ่อไก่นะครับ ก็เลย ไม่ได้ออกสนามนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ออกสนามนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ หลังจากที่ได้ลูกมาดำแล้วก็โทรมา ติดต่อเอาต่อเนื่องนะครับ ติดต่อเอาต่อเนื่องนะถ้ามียิ่งตัวผู้นะครับยิ่งตัวผู้นี่ยิ่ง รับหมดเลยนะครับตัวผู้ ก็คงจะแบ่งให้เป็นบางส่วนนะครับถ้าชุดไหนที่มีตัวผู้เยอะก็จะแบ่งให้นะครับถ้าชุดไหนที่ มีตัวผู้กับตัวเมียคละกันก็คงจะแบ่งเป็นคู่ไปนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตัวเมียก็คงจะค้างนะครับตัวเมียค้างเยอะนะครับ ชุดนี้ก็เป็นม้าดำแม่น้ำโชคนะครับชุดนี้มีปัญหาเรื่อง เอ่อข้อหน่อยนะครับเดี๋ยวคงจะหายามา มามาฉีดนะครับ ตอนเล็กเขาเป็นหวัดอยู่รอบนึงรักษาหายแล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าจะ ข้อขาอ่อนนะครับ ก็เคยมีลูกมะดำข้อขาอ่อนอยู่ตัวนึงนะครับตอนหลังมาก็หายเป็นปกติดีนะครับพอโตขึ้นนะครับ ก็ ฉีดยารักษาไปนะครับ ไก่ ที่เก็บไว้นะครับมีอยู่ประมาณนี้นะครับ บางส่วนก็ มีผู้จับจองและรอส่งนะครับผม แม่ลมหม่นนะครับ แม่ลมหม่นก็สี่ตัวชุดนี้ก็มีจองนะครับแม่ลมหม่นเหลือจองอยู่ สองสาม คิวนะครับ ก็สำหรับเช้านี้คงไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม